ตน เขาควบคุมทุกการกระทำคำพูด และแม้แต่ความคิดของพวกเธออย่างเข้มงวด ใครที่ขัดขืน หรือไม่ทำตามคำสั่ง จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง การตบตี เฆี่ยนตี และกักขังเป็นเรื่องปกติในคฤหาสน์หลังนี้ พระยาเดชาสนุกกับการเห็นภรรยาของตนหวาดกลัว และเจ็บปวด เขามักจะใช้คำพูดที่หยาบคาย ดูถูกเหยียดหยาม และสร้างความแตกแยกในหมู่ภรรยา เพื่อให้พวกเธออ่อนแอ และอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาได้ง่ายขึ้น พระยาเดชามักจะแสดงความโปรดปรานภรรยาบางคน อย่างออกหน้าออกตา ในขณะที่ภรรยาคนอื่นๆ จะถูกละเลยและทอดทิ้ง การกระทำเช่นนี้สร้างความริษ